โอ้ยหมามาพอดีครับพี่น้องหมามาหมามา เป็นตัวหมายเปล่าครับ หมาสอง หมามาพอดีครับ คืนกำหำครับผม จะเป็นตัวหมายหรือเปล่าครับ นกก็เล่นไม่เต็มที่เนาะป่ามันเยอะครับมันกลัวๆเนาะ กล้าๆกลัวๆนู่นผมจะไปเอาตัวนู่นเหรอครับเสียงอยู่ ขึ้นกำหำครับผม โอ้เละเละ เละตุ้มเป๊ะครับ ลงมาไม่ได้คูเลยเนาะ หมามาพอดีครับโอ้ โชคดีแล้วที่ ติดก่อนครับ นกอาจจะไม่จวดเท่าไหร่นะครับมันผัดขนเนาะโรมิโอ รอ วาย เอ็น วาย คึกครับนี่ครับการติดครับขืนกำหำครับผม ดูการติดครับผม รวบนิ้วครับหนึ่ง รวบนิ้วสองเข้าข้อหนึ่งครับนี่ครับ ขืนกำหำเนาะ บินลงมาเรียบร้อยเลยครับสามเส้นครับผมชุดเดียวเนาะผมใส่ โอ้ลายถี่ยิบเลยครับตัวนี้ เป็นตัวผู้หรือตัวเมียแค่นั้นแหละครับลงมันมาคู่เนาะ โอ้ตัวผู้ครับผม ตัวนกเขตนี้น่าเลี้ยงครับสามเดือนก็ขึ้นแล้วครับนกเขตนี้ ดูลายสนับครับ ถี่ยิบเลยครับ เล่นไม่เต็มที่เนาะโรมิโอป่าด้วยครับมัน ผาดขนด้วยครับ นี่ครับดูการติดครับผม นู่นครับผมจะไปเอาตัวเสียงกลางนู่นครับ ที่หมายตาไว้ครับ เดี๋ยวเอาไปคลิปสั้นๆให้ดูแล้วกันรวบรัดตัดตอน ยี่สิบแปดนาทีครับผม ปล่อยหมดนี่ก็ไม่ไหวครับคลิป ดูครับหมายเล่นครับป่าข้าวโพดเนาะ มีเดินอยู่แค่นี้แหละครับเล่นตามนี่แหละนู่นครับตัวหมายของผมครับคารมครับไอ้นี่ เรียกครูคารม นกเขตนี่เป็นต่อครับผมสามเดือนครับ นกเขตนี่เนาะ นี่ครับมาแล้วครับ